คุณผู้ชมเป็นไปตามคาดนะเหตุบ้านการเมืองนะครับหลังจากวันที่เราบอกว่าหลังจากมีคลิปเสียงของสมเด็จฮุนเซนกับ
นายกอุ๊งอิ๊ง
แพทองธารออกมา ก็บอกว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยจะเปลี่ยนไปก็ใช้เวลาพอสมควรจากวันนั้นจนถึงเมื่อวานนี้ เพราะหลังจากทางประธานวุฒิสภา รวบรวมคำร้องของสมาชิกวุฒิสภา36คนร่วมกันเข้าชื่อ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตร จากคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนซึ่งภายหลังนางสาวแพทองธารก็ยอมรับว่าเป็นเสียงของตนจริง และมีเนื้อหาพาดพิงเรื่องแม่ทัพภาคที่2อาจจะกระทบกับอธิปไตยไทยของชาติกองทัพและประชาชน เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญทำเป็นเอกสารข่าวเนาะใช้เป็นวิธีนี้เนาะหลังๆเขาก็ไม่ได้มาแถลงหรืออะไรแล้วเขาก็จะเป็นเอกสารข่าวให้เราได้อ่านกัน มีหลายเรื่อง
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องนี้ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย และให้นางสาวแพทองธารยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน15วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง แล้วก็มีประเด็นพ่วงท้าย ย่อหน้าต่อมาก็คือ ทางนั้นเนี่ยขอให้พิจารณาว่าจะสั่งให้นายกรัฐมนตรียุติการปฏิบัติหน้าที่ ในระหว่างนี้ที่รอคำวินิจฉัยอยู่หรือไม่ อันนี้ไม่ได้เป็นเอกฉันท์แต่ระบุมาว่าเป็น
เสียงข้างมาก7-2
7-2 เสียงซึ่งในเอกสารข่าวก็ยังเขียนด้วยว่า คนที่ให้ความเห็นคัดค้าน2เสียงนั้นให้ความเห็นว่าอย่างไรเสียด้วยซ้ำ
ค่ะยังบอกว่าให้หยุดในส่วนของงานต่างประเทศงานความมั่นคงแล้วก็งานการคลัง
สวัสดีค่ะ
แต่สุดท้ายแล้ว7เสียงก็ย่อมชนะ2เสียงก็มีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนับตั้งแต่เมื่อวาน
โอเค ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะก็
1 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญ
ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคน
จะมีคำวินิจฉัยเรื่องนี้ออกมา
ส่งกำลังใจมา
นางสาวแพทองธาร
แบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้อง
แถลงน้อมรับมติดังกล่าวนะครับ
ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะ ก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ต้องขอโทษนะคะ พี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริง ๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะ
คราวนี้ถามว่าแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งจะมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วเดี๋ยวจะต้องถวายสัตย์กัน3กรกฎาคมนี้ใครจะทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีถ้าช่วงนี้ก่อนนะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเพราะท่านเป็นรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมคนถามอ้าวแล้วบิ๊กอ้วนล่ะ บิ๊กอ้วนเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเดิม ไปทำตำแหน่งใหม่ซึ่งก็คือตำแหน่งเดิมครึ่งหนึ่งคือรองนายกควบ
กลาโหมเดิมนะแต่ว่า
ของใหม่ก็คือ
ไปควบมหาดไทยแต่ด้วยความที่แม้จะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งมาแล้วแต่ยังไม่ได้ถวายสัตย์
ดังนั้นก็เดี๋ยวจะเป็นคุณสุริยะรักษาการก่อนถวายสัตย์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะเป็นบิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยมารักษาการนายกรัฐมนตรีจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมานะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ